What's up? Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Tell 'em it's on. Tell 'em what's up. Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Tell 'em it's on. Tell 'em what's up. Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Yeah. Yeah. Nigga better turn me up. Nigga better turn me up.
ดีครับ สวัสดีครับ ผมมิกนะครับ จากช่อง DTCH นะครับ กับเกม One Punch Man The Strongest Server Japan นะครับผมกับ การเปิดกาชาใหม่ครับ กับตัวละครอย่างเจ้า G4 นะครับผมก็ซึ่งตั๋วในปัจจุบันผมอยู่ที่ 326 ไปนะครับ ก็เอาจริงๆก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นนานสักเท่าไหร่นะเซิร์ฟเวอร์เนี้ยผมไม่ได้ล็อกอินประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้แล้ว พอดีก็ ไม่สะดวกเล่นนะ ช่วงนี้คือพอดีผมติดทำกิจกรรมของทางมหาลัยนะครับผมเนาะ ก็หิน มีสักก้อนไหมเหมือนจะไม่มีนะ ที่สังเกตมาโอเคไม่มีเลย ขอสัก160ก็คือจบๆพอๆนะครับ โอเคมา ไปโลแรก หลังจากก็ไม่ให้ นานนะเดี๋ยวผมขอ skip ไปด้วยกัน มาไหมเอ่ย โอเค รอบ2ครับ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ตอนแรกผมกะจะทำคลิปตัวละครอย่างเจ้าตัวละครเมทัลไนท์ด้วยนะ โล3โล4มาไหม เงียบกริบ โล5ครับ โลที่6อู้ มาเว้ย โอเคได้เรียบร้อย
組織によって作られた我が名は G4。
สวย ตัวออกที่เหลือก็กำไรแล้วครับเอาจริง โอเคขออนุญาตแคปอีกนิดนึง น่าจะเป็น50ใบออกน่าจะน้อยสุดในบรรดาที่เปิดแล้วมั้ยถ้าจำไม่ผิดนะหรือไม่มีตัวละครที่น้อยกว่านี้ก็บอกผมได้ผมก็ลืมไปคอนเทนต์ตัวเองกันเนี่ย ไปที่เหลือก็หาหินแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าได้สามารถทำพลาสติกขึ้นได้ไหมนะ ขั้นต่ำคือผม160ไปแหละ โลที่90แล้ว100นะครับผม คือ AI ไหมไม่มีชื่อคิดว่าน่าจะเป็น ตัวเก่าๆที่เคยมีอยู่แล้วแหละโอ้โหแบบนี้ครับ
私は人間どもが環境汚染を。
110ครับ120มา130ครับ โอเคใกล้ละใกล้ละ140มา 150 2ทองเองเหรอวะเฮ้ย AI ป่ะ โอเค โอ้น่าจะเป็นครั้งแรกที่เปิดได้ตัวละครซ้ำใน2โลออกเนี่ยแต่ว่าไข่ตัวละครเดียวจะขึ้น passive 2 ได้
組織によって作られた我が名はG4。
อีกนิดเดียว แต่ก็น่าจะทำเศษไวขึ้นนะ จริงๆมั้ง ต่อไป160ครับโลสุดท้าย ออกไม่ออก ถึง คือที่เหลือก็ไปกำเราได้สิ ก็น่าจะทำเสร็จได้อยู่ โอเค เหลืออีก174ไปแล้วก็น่าจะเปิดตัวละครอย่างเจ้า
もう一回C 級から出直したら。
これは我の戦闘 AI の性能テストでもある。
บัวรอได้อยู่นะ เปิดบัวรอเสร็จผมก็น่าจะไปทำคิงแล้วก็น่าจะข้ามไปพวกตัวละครแม่เกวินเลยนะครับผม ไม่รู้อะตอมจะเปิดดีไหมนะ อ้าวลืมประสานมา ปลุกพาสสี่ เดี๋ยวพวกรายละเอียดเพิ่มเติมข้างหลังเดี๋ยวผมไปอธิบายให้ทีหลังนะตอนแรกผมก็กะจะทำคลิปพวกรีวิวตัวละครก่อนนะแต่นี้ผมมาเปิดกาชาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำทีเดียวกับตอนที่ผมรีวิวอีกทีนี้กันนะ เป็นทีเดียวเลย จบ เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าผมเพิ่งได้ ลืมชื่อตัวละครมันชื่อว่าอะไรนะ ลืมชื่อแล้วจริงๆไม่ได้เล่นนาน ทำ
我が名は G4。
เอาจริงๆมันปลูก passive ต่อได้แต่ว่าต้องไปหาเพิ่มอีกตัวละคร ก็มองว่าเป็นกำไรแล้วกัน ซึ่งตอนแรกผมก็ตัดสินใจอยู่ว่าผมจะมาเอามาแทนตัวละครอะไรดีนะ เรื่องของการทำทีมผมเนี่ย อะไรที่ไม่จำเป็นบ้างวะ ราชาน้ำตาล G4 ไปโอเค
もう一回C
การจัดทีมผมไม่มั่นใจว่าจะเอาอะไรมาแทนดีวะ ถ้าใครแนะนำได้ก็บอกผมแล้วกันนะแต่คิดว่าในใจว่าจะมาแทนราชาละกัน เดี๋ยวผมมาคิดอีกทีแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้าใครให้คำตอบผมได้แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้หรือว่าจัดรูปแบบทีมยังไงก็บอกผมได้ทีมผมประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลย หลักๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงแต่มันเท่านี้นะครับ